อย่างมัน ไม่มีอะไร ง่ายสำหรับหนูหนูบอกตัวเองตลอดว่าอะไรที่ง่ายๆมันก็ไปเร็วค่ะ ปรีดิ์อัญ-ชนกภรณ์ การุณยธัชค่ะเป็นนักกีฬาขี่ม้าประเภทกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางค่ะ ก็น่าจะได้เริ่มขี่ม้าตอนอายุประมาณ ห้าหก ขวบค่ะประมาณ ยี่สิบสอง ปีแล้วที่ได้ขี่พี่สาวเป็นคนเริ่มขี่ม้าก่อนและทีนี้ก็รอแกขี่แล้วไม่มีอะไรทำก็เลยลองขึ้นหลังม้าตามแกดูค่ะก็ขี่มาเรื่อยๆแต่คือตอนแรกก็ไม่ได้ชอบกีฬานี้เพราะว่าเป็นนักกีฬาอยู่แล้วชอบกีฬาแบบชอบฟุตบอลชอบอะไรมากกว่าที่โรงเรียนแต่ว่าพอเจอม้าที่ใช่แล้วก็โค้ชที่เชื่อในตัวเราแล้วความมั่นใจและความสุขในกีฬานี้มันก็เพิ่มมายังไม่รู้ตัวค่ะ ก็เสียใจได้มันไม่แปลกเหนื่อยก็พักแต่ว่าก็ลุกขึ้นกลับมาสู้ใหม่เพราะว่าไม่มีใครสำเร็จทุกอย่างมาตั้งแต่เกิดค่ะอันนี้ถ้าเขาบอกว่าทุกอย่างมันง่ายและราบรื่นเขาโกหกหนูกล้าพูดได้เลยทุกอย่างไม่ได้ได้มาง่ายๆแต่ว่าหนูเป็นคนทำอะไรต้องทำให้สุดเอาเป็นว่าคุณแม่สอนเสมอว่าสิบปีข้างหน้าถ้าเรามองกลับไปเราพยายามเต็มที่แล้วแล้วเราไม่ได้ regret ก็ถือว่าดีพอแล้วค่ะแต่ว่าถ้าเรามองกลับไปแล้วเรารู้สึกว่าวันนั้นเราทำให้ได้ดีกว่านี้แสดงว่ามันก็ยังมีพื้นที่ให้ improve ตัวเองได้มากกว่านั้นค่ะ เพราะเราเข้าใจว่าการแพ้การไม่สำเร็จมันคือเรื่องสามัญเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องปกติเราแค่ต้องอยู่กับมันยอมรับกับมันให้ได้มันคือ attitude ทุกอย่างมัน ไม่มีอะไร ง่ายสำหรับหนูหนูบอกตัวเองตลอดว่าอะไรที่ง่ายๆมันก็ไปเร็วค่ะอะไรที่ได้มาเพราะความยากลำบากมันก็จะอยู่คู่กับเราไป ตลอด ก็เชื่อเชื่อใน to certain extent ละกันแต่ว่าเราเชื่อว่าเราต้อง work smart ด้วยหนูคิดว่าทุกอย่างมันต้องใช้สมองด้วยค่ะไม่ใช่แบบมีความอดทนและอึดอย่างเดียวแล้วเราแบบไม่ดูความเป็นจริงเราก็ต้องเหมือนหลายๆอย่างด้วยกัน ก็คงโอลิมปิกช่วงเดือนสิงหาที่จะถึงก็คงเป็นเป้าหมายที่เราอยากทำให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุดเป็นครั้งแรกเนาะที่มีคนไทยได้ติดเข้าไปในโอลิมปิกของกีฬาประเภทขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางเราก็รู้สึกว่ากว่าจะได้มาถึงจุดๆนี้มันก็ไม่ได้ง่ายแต่ว่ามันอีกแค่นิดเดียวเราสู้มาขนาดนี้เราก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ครอบครัวละกันค่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านสอนมาให้อดทนแล้วก็สอนหนูมาตั้งแต่แรกว่าทุกอย่างไม่มีทางลัดมันต้องมีอุปสรรคมันเป็นสีสันของชีวิตค่ะ ความจริงแพ้ชนะคงไม่สำคัญถ้าเรารู้ว่าเราทำเต็มที่แล้วแต่ว่าชัยชนะของหนูก็คือเห็นรอยยิ้มของคนที่สนับสนุนหนูทีมหนูคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหนูค่ะให้เขาประทับใจในตัวเรา